สวัสดีครับผมวันนี้มาอยู่กับช่อง The Creeper แล้วก็วันนี้มาอยู่กับรายการรถเขาเราเฟลนะครับผมก็รายการนี้ก็เป็นรายการใหม่ที่ผมคิดขึ้นมาได้ไม่นานจริงๆคลิปนี้ก็กะว่าจะออนตอนที่แบบล้างรถเสร็จอะไรอย่างนี้นะครับแต่ว่า ไม่ได้มีโอกาสในที่เขาไปทำงานก็เลย มีโอกาสวันนี้จะมารีวิวครับตามมา วันนี้ก็คือเราก็มาหยุดมาอยู่กับเออไม่ใช่มาหยุดมาอยู่กับรถที่สุดที่สุดในหมู่บ้านแล้วที่ผมนึกได้ก็จะเป็น ทรงเซงผสมอินโดยังไม่เป็นอินโดแบบเต็มระบบนะครับเพราะว่า ล้อเนี่ยยังเป็นล้อซี่อยู่ ถ้าเป็นล้อแม็กนี่ก็เต็มระบบ นี่นะครับก็มีแบบ มีหวอด้วยนะ นี่มีหวอแล้วก็ไฟ ไฟเนี่ยก็จะมีสปอตไลท์สองตัวนะครับผมนี่ก็อาจจะรวนๆไปบ้างเดี๋ยวก็ต้อง ปรับปรับกันใหม่วันนี้ก็ทรงได้อยู่นะครับทุกคนแบบออกไปเที่ยวอะไรเงี้ยออกไปเที่ยวไปทริปก็มีที่วางโทรศัพท์ ไฟสปอตไลท์เดี๋ยวจะเปิดให้ดูเดี๋ยวจะพามาไล่นะครับนี่ก็จะมีการแต่งเนี่ยก็จะเป็นแบบ เอาเป็นกรองเลสนะครับแล้วก็มีตะแกรงตรงนี้ ก็จะใส่ยาวกันมาเลย และนี่ก็จะเป็นไฟไฟหลังนะครับไฟหลังก็จะมีไฟตาแมว มีไฟตาแมวไล่ระบบ แล้วก็ที่ฮิตๆก็จะเป็นบังโคลนนะครับบังโคลนแล้วก็สติกเกอร์อะไรอย่างนี้ <coughs> เดี๋ยวเปิดไฟ มาดูกันครับว่าเป็นยังไง สีก็จะมีสีเป็นแบบสีหลากหลายหน่อยนะครับ สีงานศพ <laughs> หยอกๆนะ เนี่ยไฟเบรกก็จะเป็นแบบไฟเบรกแบบดีๆหน่อยนะครับ แล้วก็ทีเด็ดของรถคันนี้ที่รถในหมู่บ้านคนอื่นไม่มีก็จะเป็นวอลนะครับ นี่ก็จะเป็นเสียง แสบหูนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวเขารำคาญเอา ก็วอพวกนี้ก็แบบพวกแบบ feel ที่แบบ อะไรวะถ่ายมันดิ <laughs> นี่ก็จะเป็นเจ้าของรถนะครับไม่ประสงค์ที่จะออกกล้องนะครับผมโอเคครับเดี๋ยวเรามาลอง test เสียงกันว่าจะเป็นยังไง
หนึ่งสองสามโล test โล test one two three นี่คือเจ้าหน้าที่ตำรวจ ขอให้คนเสื้อเขียวเบอร์เก้าสิบเก้า หน้าตาเหมือนดูดม้า ให้ออกมาเดี๋ยวนี้ ตำรวจได้ล้อมไว้หมดแล้ว
เสียงเสียงก็ได้อยู่แล้วเสียงได้อยู่เสียงได้อยู่ หรือว่าก็จะเป็น feel แบบ กับข้าวกับข้าวที่แบบว่าเราอยู่ในเมืองอะไรอย่างนี้ก็จะมีแบบพ่อค้ามาขายกับข้าวจะแบบ
กับข้าวครับกับข้าว กับข้าวครับกับข้าว
ได้อยู่นะได้อยู่นะ แบบไปเปิดหลอกเพื่อนอะไรอย่างเงี้ยว่าตำรวจมาเนี่ย เอาละครับแล้วก็จะเป็นแบบไฟหน้าอะไรอย่างเงี้ยไฟหน้าก็มีหลายตัวอยู่เป็นไฟ แอล อี ดี ไม่ใช่ไฟ แอล อี ดี เป็นไฟอะไรวะ เปิดดูนะครับ นี่ครับก็จะเป็นระบบไฟ พี่แกบอกว่ามันรวมรวนรวนอยู่นะครับระบบไฟเนี่ย ยังเซตแบบ ไม่หมดเท่าไหร่ดูข้างนี้มันจะมีกับพริบแดงๆแล้วก็ข้างนี้มันจะเป็นแบบนี้นะครับ ก็ถือว่าใช้ได้อยู่ แต่ว่าก็บอกก็พี่แกบอกว่ามันรวนๆอะไรอย่างนี้นะครับ เอาล่ะเดี๋ยวพามาดูแบบระบบอะไรอย่างนี้นะครับมาดูแบบโซ่ โซ่ก็จะมีแต่งโซ่แบบเป็น โซ่สีเขียวเขียวมะนาวนะครับ แล้วก็หลดหลัง หลดหลังหลดหน้านะครับผมอันนี้ก็ทำมาด้วย โอเคเดี๋ยวเรามาเปิดดูในเบาะกันนะว่าวัยรุ่นเนี่ย เขาพกอะไรมากันบ้าง โอเคครับผม ก็จะมีเป็นกระบอกไฮดรอลิกนะทุกคน กระบอกไฮดรอลิก <coughs> เดี๋ยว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 เรามาค้นแบบ มาค้นของวัยรุ่นอินโดกันนะว่าเขาพกอะไรกันบ้าง น้องเป็ด น้องเป็ดตอนแรกเขาก็ติดไว้ตรงนี้แหละแต่ว่า น่าจะมีปัญหานะครับก็เลย เก็บไว้ในนี้แทนน่าจะเป็นที่ล็อก สายไฟอุปกรณ์ต่างๆนะครับ จะมีประมาณนี้ เช็ค เช็คหมดแล้วนะครับเช็คเช็คดูหมดแล้วไม่มีกัญชานะไม่มีสิ่งผิดกฎหมายทั้งนั้นไม่มีกัญชาแน่นอน แล้วก็นี่ครับฝาถังน้ำมัน ฝาก้าวไกล ก้าวให้ไกลครับฟันให้ไกลไปให้ถึง ข้างนี้ดูน้ำมันเขาหน่อย น้ำมันนี่ก็เต็มเต็มเต็มอยู่นะ ใช้ได้อยู่ครับใช้ได้อยู่ ที่ปิดเบาะก็ ต้องดึงออก สุดยอดแล้วง่ายนิดเดียวครับไม่ยากเลยโคตรง่ายเลยวิธีปิดเบาะแบบง่ายจัดที่ปิดเบาะก็ ต้องดึงออก What? What the fuck? เดี๋ยวพา พาทุกคนมาฟังเสียงท่อกันว่าจะเป็นยังไง เสียงอะไรครับ เสียงอะไรวะ ปิดได้ค่ะเลย ยังไงครับ อ๋อเมื่อกี้ไปปิดไว้นะครับเมื่อกี้มันมีเสียงแบบนี้ ไม่มีเสียงแล้วนี่หว่า โอเคครับ ได้ เมื่อกี้เนี่ยฝนตกใช่ไหมครับก็เลยเลือกที่จะเข้ามาถ่ายข้างในแทนเดี๋ยวมาเรามาดูกันครับว่า วอลของเราเนี่ยมีกี่โหมดมีกี่เสียงไปฟังกันเลยครับผม โอเคเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าโหมดเนี่ยมันมีอยู่กี่เสียงมีอยู่กี่โหมดนะครับ ที่ดูดูมาเนี่ยก็จะมีหกโหมดนะครับผมนี่ก็มีหกหกเสียงหนึ่งสองสามสี่ห้าหก โอเค เดี๋ยวเรามาเริ่มมาที่เสียงแรกดีกว่านะครับก็ผมก็จะเบาๆหน่อยนะครับเพื่อที่จะไม่ได้รบกวนคนอื่น เสียงแรกจะเป็นแบบนี้นะครับ เสียงแล้วก็เสียงนี้ เป็นเสียงแบบนี้ถ้าเกิดว่ากดค้าง เนี่ยถ้ากดค้างเป็นแบบนี้ แล้วก็ อันนี้นะครับ ก็จะเป็น feel แบบรถรถพยาบาลอะไรอย่างนี้นะครับผม นี่ รถพยาบาลที่แบบไปรับแบบคนเจ็บอะไรอย่างนี้ แล้วก็หมดนี้ นี่ก็จะเป็นเสียง เป็นเสียงหว่อของตำรวจนะครับมีอยู่หลายหมวดอยู่ นี่เสียงก็จะประมาณนี้ แล้วก็อันนี้ หมวดที่ห้า อันนี้ก็ตำรวจเหมือนกันนะครับน่าจะเป็นแบบเหตุการณ์หนักอะไรอย่างนี้แล้วก็ อันสุดท้าย อันนี้เนี่ยน่าจะเป็นแบบเสียงแบบเตือนอะไรเงี้ยเสียงเตือนแบบแผ่นดินไหวอะไรประมาณนี้นะครับผม โอเค รวมๆแล้วระบบก็ มีก็จะมีอยู่ประมาณนี้นะครับทุกคน นี่ ระบบรถก็จะมีอยู่ประมาณนี้นะครับผมสำหรับเออก็คงแค่นี้แหละ สำหรับคลิปนี้ก็คงต้องจบไว้แต่เพียงเท่านี้นะเพราะว่าดูจากข้างหลังแล้ว ฝนเริ่มโปรยลงมาแล้วกะว่าจะแบบไปขับเล่นในหมู่บ้านสักหน่อยก็คง ไม่ได้แล้วนะครับก็ฝากอันนี้คือมา เอามาดูนะครับเป็นทรงแบบอินโดทรงจ่าอะไรอย่างเงี้ย
ลูกอมลูกอม ลูกอม
ก็เป็นรถแบบทรงจ่าอะไรอย่างนี้นะครับผม เจ้าของคลิปเขาก็ไม่ใช่เจ้าของรถเขาก็ไม่ประสงค์ที่จะเอากล้องนะครับผม ก็เลยแบบไม่เห็นเจ้าของ รถ สำหรับ อี พี นี้ใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยครับสำหรับคลิปนี้ก็คงต้องลาไปเพียงเท่านี้นะครับ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจบ๊ายบายครับผม